สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะก็จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะจากคลิปที่แล้วนะ ก็ถามว่า <coughs> แฮชแท็กนะคะ เนยค่ะ ชื่อเนยนะคะ จากช่องโนอี้คนเดิมนะ ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะ อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ แต่ว่าอำเภอพระพุทธบาทมันจะอยู่ใกล้ มันจะอยู่เยื้องๆกับ จังหวัดลพบุรีมากกว่านะคะ ต่อไปอายุเท่าไหร่ อายุ 11 ปีนะคะ ต่อไปนะคะแฮชแท็กน้ำอิงค่ะ Channel นะคะ น้ำอิง มูมิน Channel Shop หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อย่างนี้เลยนะ ต่อไปนะคะ จากคุณน้ำอิงนะคะ พี่ชอบขนมกระดาษรสไหนมากที่สุดนะคะ ก็ น่าจะเป็น รสแอปเปิลนะคะ พี่รวยไหม ไม่รวยไม่จนค่ะ ก็ พอดีนะคะ แล้วก็ อยากจะฝากถึงคนที่ด่าเราด้วยนะคะ คือถ้าเกิด คุณมาด่าเราแล้วคุณจะ คือด่าเราแรงไปไหม คือเราไม่ได้อวด เราแค่ให้ดูเฉยๆ แล้วมาด่าว่าเราพูดไม่ดีเลย แล้วเราเข้าไปใน channel คุณ คุณไม่มีคลิปพูดเลย ทำไมคุณไม่พูด ฉันอยากจะดู ว่าคุณอะพูดดีหรือพูดไม่ดีที่มาว่าฉัน แล้วก็ยังมาว่าเราอีกนะคะ ว่าเราหน้าตาน่าเกลียดนะ ถ้าคุณหน้าตาอย่างนางฟ้ามาเกิดนี่เราไม่ว่าเลยนะ มาว่าคนอื่นอะ อย่างนี้นี่ฟ้องได้นะคะ ก็ ขอบคุณ3 Channel นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น Channel อันนี้นะ ไม่ได้ถามมานะคะ แต่ว่าเขามากดติดตามเรานะ แล้วก็แบบ เขียนหลายๆคำนะคะ เป็น Channel นี้นะ Channel ที่3นะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะกลับด้านหรือเปล่านะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะคะ ใต้ล่างเนาะ แล้วก็จาก Channel นะคะ พิทพลอย Channel นะคะ พิทพลอย Channel เขาบอกว่า ติดตามเราด้วยนะคะ ทำไมฉันต้องติดตามคุณคะ ไม่รู้สิ ทำไมต้องติดตามคะ ก็ไม่รู้สิ อยู่ดีๆก็มาบอกให้ติดตามอะค่ะ โอเคค่ะ ก็ ด่าได้แต่อย่าแรงนะคะ ด่ามาด่ากลับนะคะ